ค่ะร้านพูลูนยางแตกนะคะ ใครหาแนวล้อเมกาแนวออฟโรดล้อก้านวายนะคะ รอบนี้ถูกๆเลยนะคะ นี่ค่ะมือสองเข้าใหม่นะคะล้อรถเก๋งค่ะถูกๆเลยค่ะ สี่พันเก้าร้อย นะคะนี่ค่ะล้อเวลคอสมิกนะคะออฟโรดนะคะ นี่เมกาออฟโรดก็มีนะคะ ราคาเบาๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ นะคะ มาเริ่มกันที่ชุดแรกเลยนะคะ ชุดนี้ค่ะ สวยมากนะคะ รีบเลยนะคะ ชุดนี้แม็กออฟโรดขอบสิบหกนะคะ เนี่ยค่ะล้อสวยนะคะยางแม็กซิสสองหกห้า เจ็ดห้าสิบหกค่ะนะคะยางปียี่สิบสองค่ะ นี่เลย อันนี้ล้อเพิ่งมานะคะ ยังยังเช็ดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เนี่ยค่ะ เพราะว่ายังยังมีเลอะเทอะนิดนึงนะคะ แจ้งก่อนเนาะนี่นะคะ แต่เดี๋ยวเราจะเช็ดให้สะอาดเลยนะคะ แต่อันนี้คือรีบทำคลิปก่อนนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ บอกเลยว่าสวยมากนะคะ ชุดนี้ออฟโรดขอบสิบหก ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ ชุดนี้ นะคะ แล้วก็มีแม็กก้านวาย แม็กก้านวายขอบยี่สิบค่ะ ยางสองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบนะคะ ก้านวายขอบยี่สิบค่ะ ยางปียี่สิบสามนะคะ ชุดนี้ล้อก้านวาย ราคาชุดนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็จะมีล้อแนวเมกาออฟโรดค่ะ ชุดนี้แม็กเมกาออฟโรดค่ะ ขอบยี่สิบนะคะ กว้างสิบค่ะ ออฟลบยี่สิบสี่นะคะเมกาออฟโรดมีเข้าเพียงหนึ่งชุดเท่านั้นนะคะ ชุดนี้ราคาเบาๆเลย ยางสองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบนะคะ เป็นยางปียี่สิบสามค่ะ นะคะ ชุดนี้ ขอบยี่สิบกว้างสิบ ออฟลบยี่สิบสี่นะคะ มีมาแค่ชุดเดียวเลยนะคะ ล้อเมกาออฟโรดค่ะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะคะ ล้อเมกาออฟโรดค่ะ นี่ล้อสวยๆเลยนะคะ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท มีมาแค่ชุดเดียวนะคะ ล้อเมกาออฟโรดนะคะ ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทค่ะ นี่ค่ะ ลายแบบนี้นะคะ นานๆทีเข้าเลยนะคะ ลูกค้ารีบจับต้องเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มีชุดนี้นะคะแม็กออฟโรดขอบยี่สิบค่ะ ยางสองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบค่ะ นี่นะคะ สีเดิมนะคะ สวยๆเลยนะคะ ชุดนี้ ยาง ยางปียี่สิบสองค่ะ ยางไทยดีเซนตินะคะ เนี่ยค่ะ ด้านหลังอาจจะเลอะนิดนึงนะคะ เนี่ย เพราะว่ายังเช็ดไม่เสร็จนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะคะ ล้อออฟโรดขอบยี่สิบลายนี้นานๆทีเข้าเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เผื่อมีคนชอบ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ ชุดนี้ล้อก้านวายขอบสิบแปดค่ะ ล้อก้านวายขอบสิบแปด ยางเป็นยางโตโยด้วยนะคะ ใช้ยาวๆเลยค่ะ ยางโตโยนะคะ สองแปดห้า หกสิบ สิบแปดค่ะ ยางโตโยค่ะ ปียี่สิบสามนะคะ ยางโตโยปียี่สิบสามค่ะ ล้อก้านวายนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะล้อก้านวายยางโตโยนะคะปียี่สิบสามค่ะนะยางสวยๆเลยนะคะชุดนี้นี่เลยค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะแล้วก็มีล้อคอสมิก นี่ล้อคอสมิกค่ะล้อเวลคอสมิกนะคะสีเดิมเลยยางปียี่สิบเอ็ดค่ะนะคะหน้าสองสี่ห้าสี่ห้าหลังสองเจ็ดห้าสี่สิบสิบแปดเนี่ยค่ะยางดอกสวยๆเลยนะคะล้อสวยด้วยค่ะเนี่ยล้อสวยด้วยนะคะฝาครบเลยนะคะฝาดุมครบเลยค่ะดอกยางแน่นๆแบบนี้ค่ะ ราคาประหยัดค่ะราคาเพียง เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยเนี่ยค่ะล้อคอสมิกสวยๆค่ะราคาล้อพร้อมยางสี่ล้อเลยนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็มีแม็กหยดน้ำงานยาชิค่ะยางโอตานิปียี่สิบ ยี่สิบสองค่ะ สองหกห้า เจ็ดห้าสิบหกยางปียี่สิบสองค่ะนะคะชุดนี้ราคา ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะหยดน้ำยางปียี่สิบสองค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะแล้วก็มีแม็กก้านยกนะคะสีน้ำตาลหยอดแดงยางดีเซนติค่ะสองหกห้า หกสิบ สิบแปดปียี่สิบสองยางดอกแน่นๆเลยชุดนี้นะคะราคาชุดนี้อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะได้ยางปียี่สิบสองค่ะเนี่ยดอกยางแน่นๆแบบนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะแล้วก็มีแม็กเวลออฟลึกนะคะล้อสวยยางได้ยางนิโตะด้วยยางนิโตะปียี่สิบเอ็ดค่ะเนี่ยล้อออฟลึกๆเงาๆแบบนี้เลยยางนิโตะปียี่สิบเอ็ดดอกยางแน่นมาก ใช้ยาวๆเลยนะคะยางนิโตะ ดอกยางแน่นๆแบบนี้เลยชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ นะคะ เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะแม็กเวลออฟลึกแบบนี้เลยนะคะ เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะแล้วก็มีชุดนี้ค่ะแม็กก้านยก เอส ยู วี ค่ะ กว้างเก้าออฟศูนย์นะคะ นี่เลยมีโค้ดด้วยนะคะ นี่ นะคะยางดีเซนตินะคะสองหกห้า หกสิบ สิบแปดนะคะปียี่สิบสามค่ะ นะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทเป็นก้านยกสีเทากันหยอดแดงนะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะแล้วก็มีล้อรถเก๋งค่ะอันนี้ อาร์ อี สีเทากันถูกๆเลยนะคะยางตีแถมนะคะยางปียี่สิบเอ็ดค่ะหนึ่งเก้าห้า ห้าสิบห้าได้ล้อ อาร์ อี สีเทากันค่ะ นี่นะคะชุดนี้ ฝาครบนะคะมีฝาครบสี่ล้อเลยนะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะใส่รถเก๋งสี่ลูกนะคะราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะชุดนี้แล้วก็อันนี้มีแม็กเวลยางปียี่สิบสามค่ะหนึ่งเก้ ห้าห้าห้าสิบห้านะคะ ยางปียี่สิบสามเลย ดอกยางแน่นๆนะคะ นี่ดอกยางแน่นๆ ชุดนี้นะคะ ล้อเวลใส่รถเก๋งสี่รู ชุดนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ อันนี้เฉพาะล้อที่เข้าใหม่นะคะ ส่วนล้อที่ร้านมีให้เลือกหลายลาย ล้อกว้าง แปดจุดห้า แล้วก็มีนะคะ เอ เอส อาร์ เนี่ย แปดพันเก้าร้อย นะคะ กว้าง แปดจุดห้า ไม่ล้นนะคะ นี่เลยค่ะ นะคะ เรามีให้เลือกอีกหลายลายเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ ร้านพูลูนยางแตกค่ะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า หก แปด แปด หนึ่ง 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 ห้า หก นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ เป็นแอดด้วยเบอร์โทรค่ะ ศูนย์ เก้า หก แปด แปด หนึ่ง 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 ห้า หก นะคะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลองเจ็ดค่ะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ หน้าร้านรับเทิร์นล้อเดิมล้อแต่งทุกสภาพ เทิร์นล้อราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ ต่างจังหวัดค่ะ มีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งแล้วก็มีปลายทางนะคะ หรือว่าใครอยากจะมาดูมาชมของที่หน้าร้านนะคะ เข้า Google แล้วก็พิมพ์ว่าร้านพูลูนยางแตกค่ะ จี พี เอส มาถึงหน้าร้านเลยค่ะนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ